แล้วก็เริ่มอีกเลยค่ะ
เพื่อบรรยากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ยาวๆ ให้เพิ่นแน่ สวดๆ ให้เพิ่นแน่ อ้าว แบบบ้านเฮากันเองเป็นกันเองเด้อ เพิ่นว่า เป็นกันเองกันเอง อย่าตึงอย่าเครียด เพิ่นบอกว่า จั่งใดก็ได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานแล้ว วันอาทิตย์ ได้มีโอกาสมา
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เด้อ เอายาวๆ เยอะเยอะเยอะ
มาม่วนนำกันพี่น้อง ยูทูบเบอร์น้องใหม่นะพี่น้องเด้อ ลำเต้ยพี่น้อง มาเต้ยกันเถิดพี่จ๋า มาเต้ยกันเถิดพี่จ๋า สาวเพียรนภา Ow-Ti-Sabai-Jai ช่วยฝากกดแชร์กดไลค์ ซับคาซับไคร้ให้แน่เด้อพี่น้อง Ow-Ti-Sabai-Jai ยูทูบเบอร์น้องใหม่ ทั้งกินทั้งร้อง ช่วยฝากแน่เด้อพี่น้อง ช่วยฝากแน่เด้อพี่น้อง ลูกหลานจากเมืองร้อยเกิน ขอบคุณพี่น้องทั้งหลาย ขอบคุณพี่น้องทั้งหลาย ทั้งหญิงและชายที่กดแชร์กดไลค์ สับข่าซับตะไคร้ให้ Ow-Ti-Sabai-Jai จะไม่ลืมพระคุณที่ช่วยการุณยูทูบเบอร์น้องใหม่ ทั้งกินทั้งลำทั้งร้อง ทั้งกินละทั้งลำทั้งร้อง ฝากแน่เด้อพี่น้อง ยูทูบเบอร์น้องใหม่ ฝาก Ow-Ti-Sabai-Jai by นางแน่เด้อพี่น้อง ขอบคุณนะคะ สำหรับแดนเซอร์ตัวเล็กๆ ของเรานะคะ
เลิก เลิก อ้าว เข้ามาเด้อ เซิ่ง เซิ่ง เข้ามาพ่อพี่น้อง ไผกินผู้นั้นอิ่ม ไผม่วนผู้นั้นได้สนุกสนาน เพิ่นว่าเด้อ บุญบ้านเฮา บุญกฐิน เพิ่นว่าปีหนึ่งมีครั้งเดียว เพิ่นว่าล่ะ เอายาวๆ ซอยกันมาเด้อ คนละไม้คนละมือ ทุกบาททุกสตางค์ เข้าวัดเข้าวา
มาเต้ยกันเถิดพี่จ๋า มาเต้ยกันเถิดพี่จ๋า สาวเพียรนภา Ow-Ti-Sabai-Jai ช่วยฝากกดแชร์กดไลค์ สับข่าซับตะไคร้ให้แน่เด้อพี่น้อง Ow-Ti-Sabai-Jai ยูทูบเบอร์น้องใหม่ ทั้งกินทั้งร้อง ช่วยฝากแน่เด้อพี่น้อง ช่วยฝากแน่เด้อพี่น้อง ลูกหลานจากเมืองร้อยเกิน ขอบคุณพี่น้องทั้งหลาย ขอบคุณพี่น้องทั้งหลาย ทั้งหญิงและชายที่กดแชร์กดไลค์ สับข่าซับตะไคร้ให้ Ow-Ti-Sabai-Jai จะไม่ลืมพระคุณที่ช่วยการุณยูทูบเบอร์น้องใหม่ ทั้งกินทั้งลำทั้งร้อง ทั้งกินละทั้งลำทั้งร้อง ฝากแน่เด้อพี่น้อง ยูทูบเบอร์น้องใหม่ ฝาก Ow-Ti-Sabai-Jai by นางแน่เด้อพี่น้อง ฝากยูทูบเบอร์น้องใหม่ด้วยนะคะ Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang พี่น้อง เพลงกะแต่งเองนะพี่น้อง เสื้อผ้ากะตัดเองนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ
เอาสຽງຕົບມືແຮງໆ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້แດ່เด้อ เพิ่นว่า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณหลายๆ เด้อ สำหรับน้ำใจเพิ่น เพิ่นว่าสຽງຕົບມື
ขอบคุณหางเครื่องนะคะ
Thank you, ladies and gentlemen.
มีหางเครื่อง ขอบคุณนะคะ
ເພິ່ນວ່າໜ້ອຍໂພດ ເພິ່ນບອກວ່າເດ້ ຂ້ອຍຢາກເອົາຈັກສອງສາມຍາວໆເລີຍ ແມ່ກຳລັງຂຶ້ນ ກໍວ່າໃຫ້ຂ້ອຍລົງບໍ່ໄດ້ເດ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນວ່າ.
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งจะ